มันให้เฮามาเฮ็ดหยังนี่ จักถือหยังมาแน่
จักเด้ เป็นหวัดก็เป็นยังให้มานำอยู่ น้ำตาลอยู่ไสน้ำตาล
อยู่พี้ อยู่พี้ ขุดหาหยังน้ำตาล
กำลังหากบอยู่ มา มา มาซอยกัน
แล้วฮู้ได้จั่งใดว่าหลุมนี้มีกบ
ก็ลองสังเกตหม่องฮูมันเบิ่ง มันสิมีสีเขียว เพราะกบมันเยี่ยวใส่ แต่ถ้ายังบ่แน่ใจก็ลองเอาไม้แหย่ฮูเบิ่ง แต่ถ้าไม้มันเปียกก็แสดงว่ามันมีกบอยู่ในนั้น
ว้าย ได้แล้ว เอาใส่ของ เอาใส่ของ
แล้วฮู้ได้จั่งใดว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ก็ลองสังเกตหม่องคอมันเบิ่ง ถ้าตัวผู้มันสิมีลาย แต่ถ้าตัวแม่มันสิบ่มี
อ๋อ แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวผู้
ได้กบแล้ว ได้กบแล้ว ไปหาเฮ็ดแนวกินกันปะ
ไปคุบกบ คุบกบ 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 มันฮ้องอบอบ อบอบ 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 เฮาไปหากบยามฝนตกพรำ นั่นเขียดขาคำเกาะอยู่ใต้เถียงนา กุ้งหอยปูปลาออกมา
มื้อนี้เฮาจะมาทำเมนูสุดพิเศษจากกบ อันดับแรก เฮาสิมาดังไฟ รอไฟมันกล้า เฮาสิมาตั้งหม้อ เทน้ำลงไป รอให้น้ำมันเดือด เฮาก็จะหั่นข่า ทุบรากผักชี ทุบหัวสิงไค ผ่าบักสัง ซอยบักพริก แล้วเฮาก็สิมาจัดจาน เตรียมวัตถุดิบ เพื่อเฮ็ดเมนูสุดพิเศษกัน นั่นคือ เมนูซั่วกบ หลังจากนั้นเฮาสิใส่หัวสิงไค รากผักชี บักสัง หัวหอม กระเทียม เพื่อดับกลิ่นคาวกบ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่กบลงไป ต้มจนกบเปื่อยพอสุกแล้ว เฮาก็นำมาพักออกมา เพื่อเฮาสิฉีกเนื้อกบ เฮาก็จะปรุงรสด้วยข้าวคั่ว พริก มะนาว น้ำปลา ผักหอม หัวหอม ใส่พริกซอยลงไป คนให้เข้ากัน ปรุงตามใจมักเด้อค่ะ มา มา ซั่วกบแล้วแล้ว
เย้ แซ่บ
โตเฮ็ดเมนูหยังให้เฮากินนี่
กะซั่วกบนั่นเด้
ตาล โตเฮ็ดจั่งใดซั่วกบมันคือแซ่บแท้
กะกบที่เฮาหามานั่นเด้ โตฮู้บ่วิธีเฮ็ดแบบง่าย ต้มให้มันเปื่อยๆ แล้วก็เอาหม้อวางลง แล้วก็สีกเป็นตอนๆ เฮาก็เอากบที่เฮาหามาน่ะมาต้ม
อ๋อ
แต่เฮาต้องใส่หัวสิงไค ข่า เกลือ มันจั่งดับคาว
เอาแล้วบักกลมๆ ที่เฮาขูดเอาแต่เนื้อน่ะ มันคืออีหยัง
อ๋อ กะบักสังหั้นเด้ ที่เอามาใส่ให้มันส้ม
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ปรุงให้มันแซ่บ ก็ใส่ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา แล้วก็ซิมเบิ่ง
เข้าใจแล้ว น้ำตาล
ได้ซั่วกบมาฝาก
ขอบใจเด้อ คือเป็นตาแซ่บแท้
บ่เป็นหยัง
เอาเมือ
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เอาซั่วกบไปฝากแม่สูก่อน
ขอบใจหลายๆ เด้อ
บ่เป็นหยัง
ตาล ตาล เมื่อวันหยุดที่ผ่านมา ซั่วกบที่พวกเฮาเฮ็ด พ่อแม่บอกว่าแซ่บแซ่บ
ขนาดพวกเฮากินยังแซ่บเลย
เฮาอยากให้คนที่บ่ได้อยู่บ้านเฮาลองซิมเบิ่งเด้ บ่แน่ เมนูซั่วกบเฮาอาจสิดังระดับประเทศก็ได้
จก จก แล้วก็พอแล้ว เอาจะได้ต่อ จับ